โอเคครับ SBT Video Game กลับมาที่โปรเจกต์ Limbo ใน part ต่อไปนะครับ part เฮ้ย โอ้ยเหี้ยเริ่มเกมมากูก็ตายเลย นะครับ part ที่ 7 นะฮะ โอเค อุ้ย yes sir โอ้ยโอ้ยเลื่อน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  มันมาแล้วมันมาแล้ว no yes yes อุ้ยพี่เต้ โย พี่เต้เกือบตายอนาถอีกแล้ว จิปปี้ จิปปี้ อันนี้มันดูคุ้นๆว่ะ มันป้าย hotel ที่กูเจอมา กูจะเสี่ยงลงไปดีไหม เสี่ยงก็ <laughs> โอ้ย แย่ก็ เออพี่เต้ผมขอโทษ เฮ้ยเย้ กูรอดแล้ว Yes sir no พี่เต้ ผมขอโทษ พี่เต้ตายดีนะครับ เย้ มา ไอ้ยะ ไอ้ยะ เปรียปราเปรียปรา เย้ เมื่อไหร่กูจะเลิกยิปปี้สักทีเนี่ยมันเหมาะแล้วเนี่ย โอเค นินจาครับสเต็ปนินจา โอเคกูจะไม่เสี่ยงลงไปทางซ้ายอีกแล้วนะฮะ โหทางตรงนี้ก็มีกูมองไม่เห็นได้ไงวะ โอเค เห็นลูกศรนะฮะ Gravity guys เอ้ย โอเค สิ่งที่เราต้องทำก็คือดันไอ้กล่องบ้านี่ไป แล้วก็กลับ เพราะว่า gravity ตรงนี้มันมีวันหมดนะฮะ เฮ้ย Oh no ฉันเห็นทางสว่าง ท่านแม่หนทางสู่ทางสว่าง เฮ้ยมันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว no oh yes sir อุ้ยงูยี่ เฮ้ยมันจะหมดแล้ว No เฮ้ย ทำไมมันยากมันเย็นขนาดนี้ ลุงก็มีเหมือนกัน iPad ไออะไรนั่นนะ <laughs> เดี๋ยวว่าจะไปตอบคำถามลุงพีเหมือนกันนะฮะเนี่ย การเล่นกล่องประสบ No No แม่มาจากอะไร เอ้ย เอ้ยเลย นะฮะเล่นไปไม่ซีเรียสฮะ เดิดไง เดิดไป โดดไง กลับครับนักเรือนะฮะ โอเค กลับมาเพื่อความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน เย้ โดดไกส์ อ๋อตรงนี้มันจะเป็นช่วงระยะเวลา โอ้ yes no ฮะเตรียมใจได้เลยครับพอตอนนี้เราอาจจะใกล้ถึงจุดสุดท้ายแล้วนะฮะ โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหไส้ใช่ไหมน่ะ เอา iPad กูจะเอารถเบนซ์กูจะเอาเบนเทน พี่เต้อยากได้เบนเทนไหม แม่พี่เต้อยากได้ machine gun พี่เต้อยากได้ machine gun อ้าว ตื่นเต้นว่ะ อยากได้ iPad ไหม Go สิ่งที่เราต้องทำก็คือ รอให้ gravity มันพาเรา ไป แกก็มีแล้วจะเอาอะไรอ่ะไอพงไอแพด เอามาทำงานเอามาทำงาน เอามาเล่นเกม เล่นเกม นะฮะ นี่ฮะแล้วก็ยืนรอตรงนี้ตายให้ตามตี เฮ้ยเลื่อย เลื่อยอันเบลเลอร์เลย มันมืดจริง อ้าว Gravity Gravity guys oh yes รอครับ ตรงนี้ต้องรอไป เฮ้ย อ๋อเปรียบปราเปรียบปราเปรียบปรา โอเคนับ3 2 1ไป เปรียบปราเปรียบปราอ๋อรู้แล้วรู้แล้วรู้แล้ว นับ3 2 1 no กดไปนับ3 2 1เย้สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น จึ๊ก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 ชอบว่ะแม่งอาร์ตฉากเนี้ย แม่งทะลุกระจก <laughs> โอ้เห็นดาวประกายพรึกแล้วกูเห็นทางสว่าง มันจะสโลไปถึงไหนเนี่ย โอเคโอเค นั่น กูเห็นทางสว่างแล้ว ผมเห็นแสงสว่างอยู่ที่ปลายอุโมงค์ พี่เต้ของเรา มืดมืดว่ะมืดจังเลยวะ พี่เต้อย่าหลับตา พี่เต้ถ้ามึงหลับตากูมองไม่เห็นมึงเลยนะเว้ยเฮ้ย อยู่ไหนเนี่ย อ๋อเริ่มสว่างแล้วครับ <laughs> โอ้โหเฮ้ยพี่เต้นั่นขาใช่ไหมเนี่ย ขาแม่งชี้ฟ้าเลย โอเคโอเค ยังไม่หยุดอีกเหรอวะ ถ้าตอนนี้มันช่วงแฟบก็พี่เต้กำลังแฟบอย่าง slow motion มากที่สุดนะ ขึ้นลง ขึ้นลงแฟบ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  <laughs> โอเคขึ้นมาสิวะขึ้นมา พี่เต้อย่าหลับตา พี่เต้มองผมพี่เต้จะตายไม่ได้นะ พี่เต้ต้องนำพาผมไปสู่ทางสว่างก่อนนะครับ ไม่งั้นตัวพี่เต้ก็จะมืดอยู่แบบเนี้ย ตื่นขึ้นมา ตื่นขึ้นมาพี่เต้ตื่นขึ้นมา พี่เต้เดินไป พี่เต้เดินไปเดินไปสู่ทางสว่าง บัสไลเยียร์มาช่วยนะเรื่องคนละเรื่องไอ้เหี้ย สู่ความเวิ้งว้างอันไกลโพ้น อันนั้นคือน้องสาวของเรานะฮะ ที่เรามาตามหาที่ขอบทางนรกนะฮะ ก็ น้องสาวกำลังขุดหรือกำลังแฟบหรือกำลังอะไรก็ไม่รู้นะฮะ พี่เต้ค่อยๆย่องไปหาน้องสาวของเธอ เอ้ยของน้องสาวของเขา อุ้ย น้องสาวตกใจ ไอ้โรคจิตที่ไหนมาอยู่หลังกู โอเคจบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับlimbo เกมนะฮะเกมซึ่งอาร์ตมากๆเลย แนะนำนะครับเล่นให้ได้หามาเล่น ให้ได้เลย ไม่ยากไม่ง่าย เด็กป.1 ก็เล่นได้ IQ เนี่ย เฮ้ย เป็นเกมที่สนุกสนุกมาก โอเค แล้วครับแล้วผมจะลอง spoil เรื่องให้ฟังก็คือ เมื่อกี้ลองย้อนกลับไปดูนะครับจะเห็นว่าน้องสาวเนี่ยกำลังนั่งแฟบอยู่นะฮะ ไม่ใช่ดินั่งชิกนั่งชิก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  <laughs> น้องสาวกำลังนั่งชิกอยู่นะฮะ เนี่ยฮะตรงใต้ต้นไม้นะฮะ ซึ่งจะมีบันไดยาวลงมาเลยนะฮะ ผมสันนิษฐานว่านั่นคือบ้านต้นไม้นะฮะ แล้วก็ จะเห็นว่าฉาก เนี่ยฉากเมนูเนี่ย บันไดเนี่ยพังแล้วบ้านต้นไม้ร้างแล้วแล้วถ้าสังเกตดูด้านล่างของต้นไม้นะจะเห็นแมงวันอยู่2กลุ่มนะฮะผมสันนิษฐานว่านั่นคือร่างของเด็ก2คน นะฮะก็คือพี่กับน้อง ซึ่ง วิญญาณจิตของน้องสาวเนี่ยอยู่ที่บ้านต้นไม้รอพี่อยู่ แต่ว่า จิตของพี่เนี่ย ไม่รู้ไปไหนเลยต้องมาตามหาน้องสาวที่ขอบทางนรกนะฮะ ก็เลยกลับมาที่บ้านต้นไม้นี่นะฮะ ก็ตาม spoil ของฝรั่งนะฮะก็เป็นข้อถกเถียงก็คือ แมงมุมบอสด่านแรกนั้นเป็นสัญลักษณ์แห่งความกลัว เด็กทั้งหลายแสดงถึงความโดดเดี่ยวที่ว่าพี่ชายเนี่ยโดนแกล้ง โดนไม่เข้าสังคมไม่เก่งอะไรประมาณนี้นะฮะฝนแสดงถึงความเสียใจนะฮะไม่ใช่ใน part ที่แล้วที่บอกว่าฝนตกในความฝันเป็น ฉี่แตกหรือฝันเปียกอะไรไม่ใช่นะฮะฝนแสดงถึงความเสียใจความโศกเศร้านะฮะ แล้วก็ คิดว่าพวกโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยแสดงถึงการก่อสร้างบ้านต้นไม้นะฮะ พวกเลื่อยพวกอะไรอย่างนี้แล้วพวก แรงดึงดูด gravity guys เนี่ยครับก็คือ แสดงถึงการตกจากบ้านต้นไม้นะฮะแล้วก็มาตายหา2คนอยู่นี่นะฮะ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะเพราะว่าเกมเนี่ย เจ้าของเกมเนี่ยผู้ทำเกมเนี่ยไม่เปิดเผย spoil อะไรมาเลย นะฮะปล่อยให้เป็นปริศนาต่อไปก็คน art ก็คิดกันไปต่างๆนานานะฮะว่าเรื่องราวเป็นแบบนี้อะไรอย่างนี้ ผมก็อ่านของเขามาอีกทีผมก็ไม่รู้ว่าเป็นไงผมก็ คิดว่าเรื่องแบบเนี้ยเรื่องเนี้ยมันน่าจะใช่นะที่ผมมาพูดเนี่ย โอเคนะครับสำหรับ SBT Video Game ก็จบลงไปแล้วสำหรับ Limbo อันนี้ part สุดท้ายนะครับ พบกันในเกมใหม่โอเคครับสวัสดีครับ